พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไป ในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง Majesty S ปี สองพันยี่สิบ ที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้ครับว่า จะมีโอกาสมาแจ้งเกิดในเมืองไทยหรือไม่ จะมาขายควบคู่ไปกับ NMax หนึ่งห้าห้า หรือเปล่า หรือจะมาแทนที่ Aerox หนึ่งห้าห้า ต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า Yamaha Majesty S ปี สองพันยี่สิบ เป็นเพียงการปรับสีสันใหม่ประจำปีของญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ขณะนี้มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ บอกว่า Yamaha ทำการเปิดตัว Majesty S ปี สองพันยี่สิบ แต่ความจริงแล้วเป็นเพียงแค่การปรับสีสันใหม่เท่านั้นครับ ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่แต่อย่างใด ย้อนหลังกลับไปในปี สองพันสิบสี่ เดือนตุลาคม Yamaha S-Max รุ่นแรกเปิดตัวมาในปีนั้น เป็นโมเดลปี สองพันสิบห้า ของประเทศไต้หวัน โดยวางราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท จากนั้นในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้มีการเปิดตัวโมเดลใหม่ปี สองพันสิบแปด โดยมีการปรับโฉมและปรับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ต้องบอกเลยครับว่าโฉมนี้ให้ความสวยคมมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยทาง Yamaha Motor ของญี่ปุ่น ได้มีการสั่งนำเข้า S-Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี หรือว่า Majesty S ชื่อในญี่ปุ่น จากไต้หวันไปทำตลาดในญี่ปุ่นนั่นเอง และขายมาแล้ว สี่ถึงห้า ปี ดังนั้นในปีนี้เป็นเพียงแค่การปรับสีสันใหม่เท่านั้นครับ โดยจะมีการเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ สิบ เมษายน ในราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย เยน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เยนต่อ สามสิบ บาทครับ จุดเด่นของ Yamaha S-Max หรือว่า Majesty S ปี สองพันยี่สิบ ก็คือการดีไซน์ชุดไฟหน้าที่มีความสวยงาม เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยดีไซน์ในภาพรวมนั้นจะคล้ายคลึงกับ Majesty รุ่นใหญ่ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ในอดีต เครื่องยนต์สี่จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว มีหม้อน้ำระบายความร้อน แต่ว่าไม่มีวาล์วแปรผัน วี วี เอ เหมือนกันกับที่ Yamaha NMAX หนึ่งห้าห้า หรือว่า Aerox หนึ่งห้าห้า ในเมืองไทยมี ดังนั้นนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดครับว่า Yamaha NMax ในเมืองไทยนั้นมีความเหนือชั้นมากกว่า แม้จะมีปริมาตรเท่ากัน บล็อกโดยพื้นฐานเครื่องยนต์ก็เหมือนกัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชักก็เท่ากันครับ ห้าสิบแปดคูณห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ให้พลังสูงสุด สิบห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ สิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที ถังน้ำมันจุ เจ็ดจุดสี่ ลิตร น้ำหนักโดยภาพรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ถือว่าสูงนิดนึงครับ วงเลี้ยว สองจุดสอง เมตร โช้คหน้าเป็น telescopic ขนาดแกน สามสิบสาม มิลลิเมตร จุดเด่นของเจ้า S-Max คันนี้หรือว่า Majesty S คันนี้ก็คือโช้คหลังครับ คุณผู้ชมสังเกตดูเจนะครับว่าโช้คหลังของมันนั้นเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยว วางนอนทางด้านขวาของตัวรถ เป็นจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่ออกมาแล้ว จุดนี้แหละครับที่ผมเองก็อยากให้ Yamaha นำมาพัฒนาสู่ตลาดเมืองไทย ถ้าหากว่า NMax หรือว่า Aerox นั้นใช้โช้คหลังแบบนี้แล้วก็จะโดดเด่นสวยงามเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายทีเดียว สำหรับเบรกนั้นเป็นแบบดิสเบรกหน้าหลังไม่มี เอ บี เอส ครับ ส่วนยางหน้าขนาด หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสาม นิ้ว ยางหลัง หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสาม นิ้วเช่นกัน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Majesty S ของญี่ปุ่น หรือว่า S-Max ของไต้หวันนั้น จะไม่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน จะไม่มีการนำมาทดแทน NMax หรือว่า Aerox แต่อย่างใด และโฉมของ Majesty S ในปี สองพันยี่สิบ นี้ เป็นเพียงการปรับสีสันใหม่ประจำปีเท่านั้น ไม่ใช่เป็นการปรับโฉมใหม่แต่อย่างใด ดังที่มีกระแสข่าวออกมาในโลกออนไลน์ณขณะนี้ อย่างไรก็ตามในช่วงปลายปีนี้ก็คือปลายปี สองพันยี่สิบ ไม่แน่ครับว่าอาจจะมีการปรับโฉมใหม่ของตัว Majesty S เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นได้ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ